สวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้ก็ไอ้บ่าวกรพาแซบมาเบิ่งของป่าพี่น้องบ่แม่นอยู่ในตลาดนี่ครับพี่น้องอยู่ในป่าครับพี่น้องป่าดงพงไผ่อยู่ในเขาในป่าเนี่ยครับพี่น้อง โอ้ยพี่น้องเพิ่นเนี่ยเพิ่นเนี่ยโทษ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 เห็ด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 พี่น้องเห็ด คนเห็นบ่ครับเห็นบ่เห็ดเห็ดโอ้ยอีกดอกนึงอีกดอกนึงเนี่ยพี่
เดี๋ยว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 
โอ้ยเห็นบ่ครับ
น้ำบ่ทันน้ำบ่ทัน
เห็นเห็ดบ่พี่น้อง
โอ้ยมางามให้
โอ้ยสุดยอดครับสุดยอดสุดยอด
มันเต็มเต็มนะเลยจ้า
พี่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 อีกดอกนึงโอ้ย
ใส่ใส่ใส่
โอ้ยบ่แม่นใบไม้ตัวนี้เฮ้ยว่ามันเห็ดหามึงเอ้ย ไปครับพี่น้องไปย่างต่อไปย่างต่อไปเฮ้า ไม่หยังละลูกติดหยังละล่ะน่ะ ติดที่หยัง น้องโดมติดหยังลูก เกือบขาด
<laughs>
โอ้ยว่ามันเห็ดอีหยังเอาเกือบขาดจะถือเอาตัวลูกละ ถือเอาถือเอาถือเอาเดี๋ยวพ่อจะไปติดกาวตาสร้างให้ ยุคนี้สมัยนี้ติดกาวตาสร้างเท่านั้นครับพี่น้องกาวตาสร้างขายดีครับพี่น้องเพราะว่าเงินสิซื้อเกือบไม่เฮากับพ่อมีครับพี่น้องเงินก็หายากยากพี่น้องเงินก็หายากถ้าลูกกับป้าก็เกือบขาดเฮ็ดจังไดล่ะพี่น้องเอา เพราะมีอย่างเดียวครับพี่น้องซื้อกาวตาสร้างมาติดไว้ให้เขาพี่น้อง
นี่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 ต้นตุ่มหมูเฮ้ย
เอาลูกเอาถือเอาถือเอาถือเอา ใส่ใส่ใส่ โอ้
เห็นบ่ล่ะเห็นบ่ล่ะ
นี่ครับพี่น้อง
เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อ
นี่ครับพี่น้องอันนี้คือ ต้นตูบหมูบเขาเขาเอิ่นว่าหวานตูบหมูบครับพี่น้องหวานตูบหมูบเนี่ยเขาจะว่ามันเป็นยาเย็นครับเป็นยาเย็นกินกับปนกับแก้วครับพี่น้อง
กับซุปหน่อไม้
ครับซุปหน่อไม้นี่ก็แซ่บแซ่บพี่น้องเบิ่งเบิ่งเบิ่ง
หอมหอม
เดี๋ยวลูกเดี๋ยวเบิ่ง
หอมหอม
เบิ่งครับพี่น้องเดี๋ยวไอ้บ่าวก่อนทิ้งขุดขึ้นมาให้เบิ่งครับพี่น้อง อันนี้เขาอันนี้กินได้นะครับเขาเรียกว่าว่านตูบหมูบครับพี่น้อง <laughs> นี่ครับ
หายากเด้หอม
เนี่ยค่ะ
นี่ครับพี่น้อง
หุย
สมุนไพรอีสานครับพี่น้อง สมุนไพรอีสานสมุนไพรอยู่ในป่าดงพงไพร
สวยงาม
หาลังคนก็ย่างเหยียบไปเหยียบมาครับพี่น้อง เขาเจ้ากับบ่ฮู้เนาะว่ามันเป็นหวานเป็นยานี่ครับพี่น้องผู้เฒ่าว่าเป็นยาเย็นเป็นหวานตูบหมูบชื่อว่าหวานตูบหมูบครับพี่น้อง กินแล้วบ่ได้กวางกวนกวางกอยบ่ได้ตูบหมูบเด้ครับพี่น้องแซ่บแซ่บพี่น้อง
กับซุปหน่อไม้กับป่นกับแจ่ว
อืมกินอืมกิน แม่นครับ
กินสดๆเลย
แม่นครับพี่น้องนี่แหละเขาจะเอาไปกินยังไงครับตัดมังนี้ปึ๊บแม่นบ่ล่ะ
หัวหวานก็กินได้คุณว่า
อืมหัวหวานก็กินได้ใบก็กินได้เด้ครับพี่น้องอืมกินได้หมดทุกทุกส่วนนะครับเนาะไปย่างต่อ
กินได้หมด
ค่ะ
ไปครับพี่น้องไป
ปะ นั่งสบายปะ ไปทุกคน
อ้าวพี่น้องมาปล่อยอีกแล้วครับปล่อยอีกแล้วปล่อยอีกแล้วพี่น้องมาพี่มาพี่
ไปแล้ว
อืม
โอ้ย
ไปค่ะ
อันนี้บ่แม่นดอกไม้ป่าเด้ครับพี่น้องเห็นบ่ครับอันนี้บ่แม่นดอกไม้ป่า
บ่เห็น
นี่แหละครับเขาเรียกว่าดอกกระเจียวครับพี่น้องดอกกระเจียวถึงมันสิแก่แต่ว่าเฮาก็กินได้พี่น้องเพิ่นกินบ่ได้แต่ว่าเฮากินได้ เอาพี่น้องเอาไปลวกกินกับป่นกับแจ่วเนี่ยแหละครับพี่น้องดอกไม้ป่าดอกกระเจียวครับพี่น้องไปเฮาย่างต่อไปครับ
ต่อไปจ้าคุณครูอะไรอย่างไร
ดูวัน
ต่อไปค่ะ ก็ต้องบอกชื่อต้อง